ไข้เลือดออกเป็นโรคที่ระบาดในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน และถ้าเราไปย้อนดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการระบาดเป็นช่วงมาตลอดในอดีต ไข้เลือดออกเนี่ยมันจะติดต่อกันผ่านทางยุงลายเป็นพาหะ โดยที่ยุงลายเนี่ยสามารถไปกัดคนที่ยังไม่มีอาการและสามารถมากัดเราต่อ ทำให้เรามีการติดโรคโดยไม่รู้ตัวได้ ซึ่งความรุนแรงของโรคไข้เลือดออกเนี่ยก็ไม่ต่างกันในทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอายุเข้าได้และไม่มีข้อบ่งชี้ในการห้ามให้วัคซีน หมอแนะนำว่าควรได้รับวัคซีนในทุกๆท่านค่ะ ยังจำเป็นอยู่ค่ะ เพราะว่าไข้เลือดออกเนี่ยมีทั้งหมด 4 สายพันธุ์เนาะ การที่เราติดเชื้อ 1 ครั้งจะสร้างภูมิคุ้มกันเฉพาะสายพันธุ์นั้นๆที่ติดไปนะคะ แล้วก็ส่วนสายพันธุ์อื่นๆที่เหลือเนี่ยเราก็จะสร้างภูมิคุ้มกันชั่วคราวเท่านั้นนะคะ หลังจากที่ภูมิคุ้มกันตกลง เราสามารถติดเชื้อในครั้งต่อไปได้ แล้วก็มีข้อมูลว่าถ้าเกิดว่ามีการติดเชื้อครั้ง2ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีความรุนแรงของโรคที่เพิ่มขึ้น ก่อนอื่นต้องบอกว่าไม่มีวัคซีนตัวไหนป้องกันโรคได้ 100% นะคะสำหรับ Qdenga เนี่ยประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อทั้ง 4 สายพันธุ์ สามารถลดโอกาสในการติดเชื้อลงได้ 80.2% และลดโอกาสในการนอนโรงพยาบาลได้ 90.4% ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวค่ะ วัคซีนในประเทศไทยตอนนี้มีอยู่ 2 ชนิดนะคะ ก็คือชนิดแรกคือเดงแว็กเซียเนาะ เดงแว็กเซียเนี่ยผลิตจากประเทศฝรั่งเศส สามารถฉีดได้ในอายุ 6-45 ปี โดยจะฉีด 3 เข็มห่างกัน 6 เดือน ส่วน Qdenga เนี่ยผลิตในประเทศเยอรมนี เป็นวัคซีนที่สามารถป้องกันได้ในช่วงอายุ 4-60 ปี โดยที่จะฉีด 2 เข็มห่างกัน 3 เดือนและวัคซีน Qdenga เนี่ยมีข้อดีตรงที่สามารถฉีดได้ในทุกคนไม่ว่าจะเคยติดเชื้อหรือไม่เคยติดเชื้อมาก่อน ซึ่งไม่จำเป็นต้องเจาะเลือดเพื่อตรวจภูมิคุ้มกันค่ะ เนื่องจากว่าวัคซีนชนิดนี้เป็นวัคซีนเชื้อเป็นนะคะ ข้อห้ามในการป้องกันจึงคล้ายๆกับวัคซีนเชื้อเป็นทั่วไปนะคะ ก็คือกลุ่มแรกที่ไม่ควรได้คือกลุ่มที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กำเนิดหรือว่าเป็นทีหลังเช่นโรค HIV หรือว่าได้รับยาเคโมเทอราปี ได้รับยากดภูมิชนิดอื่นๆ กลุ่มที่2คือกลุ่มที่เป็นหญิงตั้งครรภ์ กลุ่มที่3คือคุณแม่ที่ให้นมบุตรนะคะ และที่สำคัญก็คือกลุ่มที่เคยได้รับวัคซีนตัวก่อนมาก่อนแล้วมีอาการแพ้ค่ะ จากข้อมูลที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าวัคซีนไข้เลือดออก Qdenga มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูง สามารถป้องกันไข้เลือดออกได้ทั้ง 4 สายพันธุ์ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนทิเบศร์ค่ะ